เอิร์ธ แก่ๆเท่าแม่เลยนะเนี่ยผมงอกเกือบทุกเส้นเลย ไม่ยอมใช่ไหม มันเป็นเองใช่ไหมผมเนี่ย
ครับ
อืม โอ้ โคตรหล่อเลย หล่อนะเราน่ะผมก็สองสีต้นกล้า เออแม่ว่า เอ่อถ้า ไซส์ใหญ่มานี่แม่จะแจกให้ฟรี แล้วแม่จะเห็นกางเกงตัวนี้อีกไหม ฮะ
มีตัวเดียวครับ
โอ้อ่ะอ่ะแม่จะแจกให้มันเป็นความผิดของแม่ที่ไม่ดูแลทั่วถึง เดี๋ยวแม่จะแจกฟรีให้สองคนเลย แต่แม่เวลาที่แม่เห็นเอิร์ธกับต้นกล้ากางเกงมันจะต้องใหม่นะครับ ไม่แม่ไม่เชื่อครูก๊อฟมันเอาไปฟอก ครูชินรงค์มันเอาไปฟอกนี่ เธอยังจะมาเข้าข้างลูกศิษย์ว่ากางเกงทรงนี้มันเก่ามันจะเก่าได้ไงมันแข็งแก่แด่อยู่นี่
ครับ มันมัน
มันไม่ซัก
เออครับครับแมนครับแมน
รักอยู่ครับ
มันไม่ซักใช่ไหมลูก
ซักอยู่ครับ
ตัวเองน่ะตัวสูงใหญ่คนนี้ก็หล่อ ตั้งใจเรียนนะครับ มันหายากนะคนตัวสูงใหญ่เนี่ยคนไทยหล่อผมสองสีต่างหาก สีทองโอ้โห
เป็นกรรมพันธุ์เหรอครับแม่ครับ
ไม่รู้เหมือนกันเป็นกรรมพันธุ์เหรอลูกเหรอ ถ้าบ้านเราเรียกว่าต่อมันต่อยตั้งแต่เด็กๆใช่ไหม
ไฮไลท์ครับ
เท่ เท่แต่ว่ามันต้องไม่ไว้ผม เอ่อหน้าม้าอย่างนี้นะครูก๊อฟนะ มันจะเหมือนผู้หญิง ผู้หญิงมีหนวด มันไม่น่ารักเข้าใจไหมคะลูกเข้าใจไหมเอิร์ธ ต้นกล้า สบตาแม่สิ โอ้ย มันโกหกหลายอย่างหนึ่งละกางเกงมีตัวเดียว
มีตัวเดียวอีกครับ
เออมีตัวเดียวจริงๆเดี๋ยวแม่สองคนนี้จำไว้ครูก๊อฟเดี๋ยวแม่จะให้ฟรีแล้วต่อไปมันจะใส่มาไหมนะเออเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ให้ให้ว่ากางเกงมีตัวเดียวไปก่อน มันก็เลยเป็นความผิดของแม่ ขนาดแม่นี่นุ่งกางเกงมาเพื่อว่าที่จะออกไปข้างนอกอย่างรวดเร็วมาเซ็นหนังสือนะเนี่ย เพราะว่ามันมีเด็กป หก ไม่เรียนหนังสือแม่ต้องออกไปดูเขาแจ้งมาเนี่ยเป็นคนดังมันก็อย่างเงี้ย แต่ก็ยังไม่วายที่จะดูสองคนนี้อยู่ต้นกล้ากับเอิร์ธ
เดี๋ยวก็จะได้เรียนฟรีครับพอดีเรียนฟรีรอรอเพื่อนเขามาจ่ายเงินให้ ให้เยอะที่สุดแล้วก็ไปส่งแม่ปุ๊กทีเดียวครับจะได้บินจะได้ชุดหนึ่งน่าจะชุดหนึ่งชุดต่อปีนะแม่
เออ โอเค
ต่อปี
นะนะนะ ตั้งใจเรียนล่ะ ไม่ใช่ให้ ขี้เกียจเห็นไหมน้องป หก ไม่ได้เรียนหนังสือพ่อแม่แบกรับจ้างแบกเกลือ ก็เลยไม่ส่ง
ครับเรามีโอกาสแล้ว
ไม่ได้เห็นไหมใช่เรามีโอกาสกว่าน้องไหมที่แม่นุ่งกางเกงมาเนี่ยแม่จะออกไปดูน้องที่จบป หก แล้วไม่ได้เรียนหนังสือ ไกลขนาดไหนเนี่ยไกลไปกับหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเลยก็ยังไป เพื่อให้โอกาส เข้าใจไหมลูก โอ้ เนี่ยต้องจำไว้ว่าเรามีโอกาสมากกว่าคนอื่นนะคะ เราจะต้องสร้างโอกาสนั้นให้เกิด ไม่ใช่มีโอกาสและลบล้างโอกาสไม่ให้เกิดมันมีสองอย่างนะครูก๊อฟชื่อ เนี่ยต้องสร้างโอกาสให้เกิดเข้าใจไหมคะ ขอบคุณครับแม่หรือยัง สอนยากสอนเย็นจริงๆ เกือบแม่ล้มเมื่อกี้นี่